สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีสาระดีๆจาก Facebook มาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ขอขอบคุณท่านดร.อาร์มตั้งนิรันดร์แห่งคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านโพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ ท่านโพสต์ไว้เมื่อวันที่8ตุลาคมปีพุทธศักราช 2558 ท่านเขียนว่าผมขออภัยด้วยที่ไม่อาจอวยพรให้บัณฑิตทุกคนประสบความสำเร็จ ไม่อาจอวยพรให้ทุกคนมีความสุข ในพิธีรับปริญญาของมหาวิทยาลัยปักกิ่งในปีคริสตศักราช 2015 ศาสตราจารย์เหราอี้คณะชีววิทยาเป็นตัวแทนคณาจารย์กล่าวปัจฉิมโอวาทโดยใช้เวลาเพียง4นาที แต่เป็นคำกล่าวที่ได้รับการส่งต่ออย่างแพร่หลายในโซเชียลมีเดียของจีน ผมแปลและจับใจความเป็นของขวัญให้บัณฑิตใหม่ทุกคนครับ ในเทศกาลรับปริญญาที่เต็มไปด้วยคำอวยพร ผมขออภัยด้วยที่ไม่อาจอวยพรให้บัณฑิตทุกคนประสบความสำเร็จ ไม่อาจอวยพรให้ทุกคนมีความสุข เพราะประวัติศาสตร์บอกเราว่า สำหรับบางคนเพื่อความสำเร็จเขายอมทิ้งสำนึกผิดชอบชั่วดี เพื่อความสุขเขาไม่สนใจแม้จะอยู่บนกองทุกข์ของผู้อื่น ในทางฟิสิกส์อะตอมต้องฝืนกฎข้อที่2ของเทอร์โมไดนามิกส์ กว่าจะประกอบกันขึ้นเป็นสิ่งมีชีวิต จึงนับเป็นเรื่องมหัศจรรย์ ในทางชีววิทยากว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ตามขั้นตอนของวิวัฒนาการ ก็ต้องนับเป็นเรื่องมหัศจรรย์เช่นกัน บัณฑิตทุกคนที่นั่งอยู่ณที่นี้ ท่านเองจึงเป็นสิ่งมหัศจรรย์จากมุมมองของวิทยาศาสตร์ บัณฑิตทุกคนซึ่งเป็นผลจากวิวัฒนาการที่ทำให้มนุษย์สูงกว่าสัตว์จึงควรเคารพตนเอง ไม่ว่าจะเป็นที่ผ่านมาวันนี้หรือในอนาคต มีเพียงตัวเราเองเท่านั้นที่รู้ชัดถึงความคิดและการกระทำของตัวเอง อารยธรรมของโลกทั้งหลายล้วนใช้ความเชื่อทางศาสนามาเป็นเครื่องควบคุมความคิดและการกระทำของบุคคล แต่สำหรับคนจีนซึ่งส่วนใหญ่ไม่เชื่อในการมีอยู่ของพระเจ้า อารยธรรมของจีนเชื่อว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนต้องควบคุมตน ดังนั้นจึงให้ความสำคัญกับการเคารพตนเองเป็นอันดับแรก เมื่อพวกคุณเข้าสู่สังคมพบเห็นอะไรต่อมิอะไรมากขึ้น เริ่มเผชิญจุดอ่อนและปมด้อยของตัวเอง ภายหลังจากที่คุณผ่านร้อนผ่านหนาวท่ามกลางสิ่งเย้ายวนและล่อลวงใจ คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรักษาศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ไม่ง่ายที่จะชนะใจตัวเอง คงความรู้สึกนับถือศรัทธาตัวเองได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายก็จริงแต่เป็นเรื่องควรค่าอย่างยิ่งที่จะพยายาม พยายามอย่าได้หลงตัว ลืมตัว ลดตัว เหลิงตัว หลอกตัว หลบตัว ลอยตัว เล่นตัว แต่จงพยายามมั่นใจในตน ภูมิใจในตน ประมาณตน รู้จักตน ทบทวนตน แก้ไขตน ให้กำลังใจตน พัฒนาตน เพราะการเคารพตนเองเป็นพื้นฐานของจิตใจที่เสรี การงานที่เป็นตัวของตัวเองและชีวิตที่เป็นอิสระ เพราะฉะนั้นผมจึงขออวยพรให้ทุกคนในวันที่เกษียณ ขอให้ทุกคนรู้สึกว่า ในการทำงานที่ผ่านมา คุณนับถือศรัทธาตัวเองได้ ในวัยชราขอให้คุณรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาสร้างประโยชน์สร้างคุณค่า คู่ควรให้ตัวเองนับถือ อย่าถามผมว่าทำได้อย่างไร 50 ปีต่อจากนี้ เมื่อคุณกลับมาที่นี่มาเล่าให้น้องๆฟัง ว่าตัวคุณทำได้อย่างไร และในวันสุดท้ายที่อะตอมในร่างกายของคุณกลับคืนสู่ธรรมชาติตามกฎข้อที่ 2 ของเทอร์โมไดนามิกส์ ขออวยพรให้ชีวิตของคุณที่ผ่านมานั้นมิใช่เพียงสิ่งมหัศจรรย์จากมุมมองของวิทยาศาสตร์ แต่ยังเคยฉายความน่ารักอย่างมนุษย์ที่สมบูรณ์